โอ้โห คมสวยชัดเลยนะครับ นี่คือพยัคฆ์แสนล้านนะครับของป๋องสุพรรณนะครับ คมสวยเลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ครับมา พบกับผมนะครับ วันนี้มากับรุ่นนะครับ พยัคฆ์แสนล้านนะครับ ของน้าป๋องสุพรรณกรันตีนะครับ วันนี้มาสั้นๆนะครับ เพราะว่า รายการลุ้นหมดไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นรายการ ลุ้นเหมือนกันแต่ว่าผมแกะแล้ว ซื้อมาบ้างแกะเองบ้างนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าครับ ที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะฮะที่ราคาพุ่งสูงกว่า เนื้ออื่นๆเขาเลยนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับ เป็นเหรียญพิเศษนะครับตอกโค้ดพิเศษนะชัดเจนโอ้โหชัดเลยครับ รุ่นนี้ไม่ต้องใช้กล้องส่องเลยนะฮะ ไม่ต้องใช้กล้องส่องเลยครับ นี่นะครับ พยัคฆ์แสนล้านนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีวิตนะครับ <laughs> ตลอดชีพนะครับ โค้ดเคิร์ดชัดเจนนะครับตอกพิเศษ โค้ดเสือนะครับ อันนี้เป็นรายการพิเศษครับ อยู่ในรายการรุ่นนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะ ที่เขาเล่นหากันนะครับ อนาคตพุ่งไกลแน่นอนครับรุ่นนี้นะครับ พยัคฆ์แสนล้านนับป๋องสุพรรณการันตีนะครับ โหคมชัดเจนเลยนะ คมชัดเจนเลยนะครับ ไม่ต้องส่องอะไรมากมายนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ ผมมีแบ่งแค่4เหรียญเท่านั้นนะครับ หายากครับหายาก ผมก็ไล่เก็บมาได้แค่4เหรียญนะครับ ไล่เก็บมาได้แค่4เหรียญนะครับ นี่นะ โอ้โห ชัดมากครับ คมชัดมากฮะ เส้นตรงเส้นตัดชัดเป๊ะเลยนะครับ หน้าของพ่อคมครับบล็อกสวยคมมากนะรุ่นนี้นะฮะ นาท่านใดที่สะสมนะครับ สะสม เหรียญหลวงพ่อพัดนะฮะ พยัคฆ์แสนล้านรุ่นนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินฮะห้ามพลาดเลยนะฮะ โอ้โหคมสวยมากครับ มีทั้งหมด4เหรียญนะครับ อันนี้จะเลขโค้ด9325นะฮะ9325ส่วนเหรียญนี้จะมีตำหนิหน่อยนะฮะเขาว่าเหรียญมีตำหนิพระจะแรงนะฮะ มีตำหนิพระจะแรงนะครับ นี่เห็นไหมครับ กระเทาะหน่อยหนึ่งนะฮะกระเทาะหน่อยหนึ่ง ตรงจีวรฮะหลวงพ่อฮะ มีทั้งหมด4เหรียญนะครับ เลขโค้ด4722ฮะเหรียญนี้นะฮะ ถ้าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ขึ้นเดี๋ยวจะขึ้น ID Line ขึ้นเบอร์โทรให้นะ ทักมาสอบถามได้นะครับทักมาสอบถามได้โทรมาสอบถามได้ครับ นี่ไป1เหรียญนะฮะ โอ้โหทั้งหมด4เหรียญนะครับ เลขโค้ดโอ้โหเลขสวยนะฮะ4114ครับเลของค์นี้นะฮะ เดี๋ยวขึ้น ID ไลน์เบอร์โทรไว้หน้าจอนะครับ มาเหรียญสุดท้ายนะมาดูเลขโค้ดนะครับมาดูความชัดนะ มีตำหนิแค่เหรียญเดียวนะเขาบอกเหรียญมีตำหนิ ราคาจะ แพงกว่าเนื้อนะพี่นะ <laughs> นี่ครับ มาดูเลขโค้ดนะครับ9376นะฮะ9376ครับตอกพิเศษโค้ดชัดเจนครับรับประกันพระแท้แน่นอนครับ รับมาจากวัดนะครับ นี่นะ โอ้โห สวยจริงๆครับไม่มีตำหนิเลยนะฮะไม่มีตำหนิสวยไม่มีตำหนินะหน้าคมชัดนะฮะ นะฮะมีแค่4เหรียญเท่านั้นนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินครับ มาดูอันนี้นะอันนี้จะเป็น รายการแถมยกลังเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินรายการแถมยกลังสวยเหมือนกันครับ เนื้อเงินไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะฮะเนื้อเงิน สวยแน่นอนนะเลขโค้ดเนื้อเงินจะอยู่ตรง นี่นะฮะ ขอบมาขอบนี้ นี่นะฮะเลขโค้ดจะอยู่ตรงขอบนะครับ2077นะฮะ จะมีเฉพาะแค่เนื้ออัลปาก้านะฮะเท่าที่ผมสังเกตครับที่ว่าตอกเลขโค้ดมาให้เป็นเหรียญพิเศษนะฮะ จะตอกเลขโค้ด ส่วนรายการอื่นครับก็จะยิง เลเซอร์ เนื้อเงินยิงเลเซอร์มา เนื้อเงินจะยิงเลเซอร์ อันนี้เป็นเนื้อเงินโอ้โหเลข 1,500 เลขสวยมากเลย สวยมากเลยนะฮะอันนี้เป็นเนื้อเงินลงยาลายเสือนะครับ จะยิงเลเซอร์นะครับยิงเลเซอร์ ส่วนอัลปาก้านี่เป็นเหรียญพิเศษตอกโค้ดชัดเจนนะฮะ อันนี้จะเป็น เนื้อ ชนวนผิวลุ้งนะฮะ ชนวนผิวลุ้งนะฮะ เลขโค้ดอยู่นี่17341ครับ โอ้โหสวยเหมือนกันครับใช่ย่อยที่ไหนครับ รายการที่16ลงยาจีวรนะครับ โอ้โหไทเทเลยฮะไทเทเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ add ID Line หรือโทรมาก็ได้นะฮะ ถ้า add ID Line โทรมาไม่ได้ก็คอมเมนต์ มาพูดคุยกันก่อนได้พี่นะเดี๋ยวเราคุยกันในคอมเมนต์ YouTube ก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ สวัสดีครับผม